สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ ในที่สุดโซโล่เดี่ยวของ LISA ก็ออกมาแล้วนะ สวยปังสมการรอคอยมากจริงๆ ทางเราพูดเลยว่าภูมิใจในตัวน้องมากๆนะคะ และทุกคนสังเกตไหม costume ใน MV สวยมากสวยปังทุกชุด และบ่งบอกความเป็นตัวตนของน้องได้อย่างดีเลย เพราะฉะนั้นคลิปนี้จ้ะติงจะพาทุกคนมาส่อง costume สวยๆของน้อง LISA ใน MV LALISA กันนะ มาดูกันว่าจะใช้แบรนด์ไหนบ้างราคาเท่าไหร่กันบ้างไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยชุดราตรีสีดำฟูฟ่องอลังการลากยาวจนถึงพื้น ช่วงกระโปรงมีคริสตัลวิบวับด้วยจากแบรนด์ Giambattista Valli เป็น Spring 2019 Couture Collection เสียดายราคาไม่ระบุนะคะ ต่อมาเป็นชุดที่ LISA เดินสับๆในซอยเล็กๆ แถมจิบแชมเปญกรุบๆนะคะ LISA ใส่แจ็คเก็ตแขนยาวไหล่ยกเท่ๆ เสริมความเก๋ที่ detail ลายกราฟิกจากแบรนด์ No Name รุ่นนี้เลยค่ะ ราคา 11,300 บาท เข้ากันดีกับกระโปรงลายกราฟิกโทนสีฟ้าตัดดำจากแบรนด์เดียวกัน รุ่นนี้เลยค่ะ ราคา 5,000 บาท ปิดท้ายด้วยรองเท้าบูทสีม่วงส้นตึกจากแบรนด์ Marc Jacobs รุ่น Kiki Platform Buckle Boot ราคา 78,000 บาทค่ะ รวมราคาทั้งเซ็ตชุดนี้ราคาอยู่ที่ 95,000 บาทค่ะ ต่อมาเป็นเซตที่ LISA เปลี่ยนสไตล์เป็น American Girl นะคะ เริ่มต้นด้วยหมวกไหมพรมสีเทาเขียนชื่อ LALISA อันนี้เป็นสินค้าของ YG นะ ราคา 800 บาท มองลงมาเห็นเสื้อสเวตเตอร์ oversize สีเทาแขนยาวจากแบรนด์ Peter Little Thing รุ่น Grey Marvel Fleece Oversize Hoodie ซึ่งสไตลิสต์มีการตกแต่งตรงแขนเพิ่มนะคะ เป็นทรงจ้ำปลายแขนจะกว้างๆหน่อยราคา 1,000 บาท เลื่อนลงมาเห็นถุงเท้าสีขาวยาวจนถึงหัวเข่าจากแบรนด์ Shein รุ่น Over the Knee Leg Warmers ราคา 220 บาท ปิดท้ายด้วยรองเท้า Adidas รุ่น Superstar Cloud Five ราคา 3,200 บาท รวมราคาทั้งชุด American Girl ของ LISA ราคา 5,300 บาทค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่ LISA ขี่มอเตอร์ไซค์เท่ๆนะ LISA สวมชุดหนังไหล่ตั้งสีดำล้วนจากแบรนด์นี้เลยค่ะ รุ่น AW21 Collection ราคาไม่ระบุค่ะ มองลงมาเห็นชุดสีแดงวิบวับจากแบรนด์หรู Alexandre Vauthier รุ่น Spring 2021 Couture Collection ราคาไม่ระบุค่ะ ปิดท้ายด้วยมอเตอร์ไซค์สีดำทรงสปอร์ต Ducati Panigale V4 SP ราคา 1,300,000 บาทค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่ LISA เต้น pole dance LISA มาด้วยชุดเปิดไหล่ข้างเดียวสีดำ ชุดจริงๆเป็นเดรสหรูยาว คาดว่าทางสไตลิสต์น่าจะมีการตกแต่งใหม่เพื่อความสะดวกในการเต้นนะคะ ชุดนี้มาจากแบรนด์ Jean Paul Gaultier Spring 2020 Couture Collection ค่ะ เสียดายราคาไม่ระบุค่ะ ต่อมาเป็นชุดชิลๆที่ LISA ใส่อยู่หน้าบ้านนะคะ LISA สวมแจ็คเก็ตไหมพรมแขนยาวสีชมพูบานเย็น มีลายสีน้ำเงินเข้มแซมด้วยนะ สดใสน่ารักมากจากแบรนด์ Isabel Marant รุ่นนี้เลยค่ะ ราคา 150,000 บาท มองลงมาเห็น bra top ด้านในสีนูดจากแบรนด์นี้เลยค่ะ รุ่น Alice Long Wear Bra ราคา 5,800 บาทค่ะ เข้ากันดีกับกางเกงยีนขาสั้นแบบ Pony Stone รุ่น Ponytails ราคา 3,600 บาท และแน่นอนว่าเครื่องประดับจะต้องจากแบรนด์หรูบูการีค่ะ เป็นแหวนทรงดอกไม้ประดับเพชร รุ่น Forever Ring ราคา 380,000 บาท และแหวนอีกวงหนึ่งเป็นแหวนทรงเกลียวรุ่น B01 Ring ราคา 490,000 บาทค่ะ ปิดท้ายด้วยรองเท้าส้นสูงเข็มสีชมพูจากแบรนด์ Alexandra Rich รุ่น Plums in Fuchsia Satin in Pink ราคา 21,000 บาทค่ะ รวมทั้งชุดเซ็ตสีชมพูน่ารักสดใสราคาอยู่ที่ 1,50,400 บาทค่ะ ต่อมาเป็นชุดสีทองที่มีกลิ่นอายความเป็นไทยสูงมากนะคะ สวยสะดุดตาทางเราชอบชุดนี้มากจริงๆ ลิซ่าสวมชุดผ้าไหมยกทอผ้าจากลำพูนลายยกพานจักรพรรดิสีเหลืองทอง และกระโปรงสั้นสีเหลืองทองเช่นเดียวกันนะคะ ประดับด้วยคริสตัลจากสวาลอฟสกี้ เป็นงานปักมือทั้งชุดเลย จากแบรนด์อัสวาราคาไม่ระบุค่ะ มองขึ้นมาเห็นรัดเก้ายอด ประดับด้วยดอกพุดซ้อนสีขาวทองอย่างลงตัวเลยนะ จากแบรนด์สรัน รุ่นพุดซ้อน Number 001 ราคา 95,000 บาทค่ะ แล้วก็พุดซ้อน Number 009 ราคา 65,000 บาทค่ะ ปิดท้ายด้วยรองเท้าส้นเข็มสีทองจากแบรนด์ Gianvito Rossi รุ่นนี้เลยค่ะ ราคา 37,000 บาท รวมราคาทั้งชุดเครื่องประดับชุดไทยประยุกต์ราคาอยู่ที่ 197,000 บาทค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่ลิซ่าแรปเผ็ดๆ แล้วก็ฟ้อนสวยๆนะคะ ชุดนี้คุมโทนสีดำทองค่ะ ลิซ่าสวมเสื้อสีดำลายสีทองเก๋ๆจากแบรนด์ Vivienne Westwood รุ่น Black Satin Corset with Metallic Gold Motifs ราคา 240,000 บาทค่ะ เข้าเซ็ตกันดีกับเครื่องประดับแบรนด์หรูบูการี รุ่นนี้เลยค่ะ แหวนสี rose gold ประดับด้วยงู 2 หัวราคา 350,000 บาทค่ะ แล้วก็รุ่นนี้เลยเป็นสี rose gold ประดับเพชรเช่นเดียวกันที่หัวงูราคา 256,000 บาท ปิดท้ายด้วยรองเท้าบูทสีดำหุ้มข้อจากแบรนด์ Dr. Martens รุ่น Jordan Max X Girl Platform Ankle Boots Black ราคา 10,000 บาทค่ะ รวมราคาทั้งชุดคุมโทนสีดำทองเท่ๆ ราคาอยู่ที่ 856,000 บาทค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่ลิซ่าใส่ใน MV แล้วก็โปสเตอร์เลยนะ สีทองวิบวับมากๆ ลิซ่าสวมชุดสีทองประดับด้วยคริสตัลสีทองเป็นทรงกลม ไล่เรียงลงมาวิบวับอลังการจากแบรนด์ปาโกราบาน เซตนี้อยู่ใน Spring and Summer 2021 Collection ราคาไม่ระบุค่ะ ปิดท้ายด้วยชุดสีดำคุมโทนที่ลิซ่าใส่ถ่ายโปสเตอร์โปรโมทค่ะ และชุดนี้ลิซ่าก็ใส่ถ่าย MV ด้วยนะคะ ลิซ่าสวมชุดสีดำคอวีแขนยาวมีลูกเล่นเป็นเส้นสีดำเล็กๆ ดูเท่ๆ cool ๆ มากๆ ในโปสเตอร์จะเป็นแบบแขนยาว แต่ใน MV จะเป็นแบบแขนสั้นนะคะ จากแบรนด์หรู Alexandre Vauthier เป็นชุด Spring 2021 Couture Collection ค่ะ ราคาไม่ระบุนะ และนี่ก็เป็น costume นะคะในโซโล่แรกของลิซ่านะ สวยปังทุกชุดเลย เพื่อนๆชอบชุดไหนบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เม้าท์มอยกับติ่งด้านล่างนี้ด้วยนะคะ ส่วนติ่งชอบหลายชุดเลยนะทุกคน ตั้งแต่เซตชุดไทยประยุกต์นะคะ ที่มีความคุมโทนสีดำทอง รวมถึงชุดของคุณวิเวียนเวสต์วูดอย่างเงี้ยสวยมากจริงๆ ราคาก็แอบแรงมากๆและถ้าติ่งออกเสียงแบรนด์ไหนผิดหรือว่ารุ่นไหนผิดติ่งก็ต้องขอโทษไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถมาคอมเมนต์บอกติ่งไว้ได้นะ ต่อไปติ่งจะได้ปรับปรุงแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องยิ่งขึ้นค่ะ และคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย